ดีครับ ก็ มารีวิวกันง่ายๆเลยนะครับวันนี้ ตื่นเช้ามาก็ต้องกินกาแฟใช่ไหมครับ ผมเชื่อได้เลยว่าสายแคมป์หรือว่า คนที่อยู่บ้านทุกคนทุกวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าก็ต้องทำกาแฟสดกินกันทุกคน ก็เลยมี อุปกรณ์ สำหรับทำกาแฟสด ใน งบราคาประหยัดมาให้เพื่อนๆมา ได้ดูกันนะครับ ก็มันหลักๆก็ต้องมีอะไรฮะ มีหนึ่ง หม้อชงก่อนละกัน ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร moka pot ใช่ไหม อย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคย เห็นตามคลิปที่เขาถ่ายกันที่เขาทำกินกันอะไรเงี้ยเนาะ ผมไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วเนาะก็คือ เดี๋ยวผมจะทำ ผมจะไม่ได้มาชงให้ดูหรอกครับ แต่ว่าจะบอกว่า เวลาเรามีอุปกรณ์เนี้ยมันอุปกรณ์เนี้ยมันใช้ทำอะไรยังไงบ้างแล้วกันเนาะ ผมจะมีอุปกรณ์ที่ให้ดูทั้งหมด2แบบก็คือแบบที่ต้อง ทำเอง และแบบที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนพวก อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนพวกกาแฟ ลักษณะเงี้ยฮะ ก็คือ ชงทิ้งไว้แล้วก็ ตอนเช้าก็สามารถใช้ รับประทานได้เลย โอเคเนาะ ก็คือพวกนี้ก็คือเรียกว่า moka pot ใช้แบบว่าเป็น ความดัน ใช้บดกับเม็ดกาแฟสด จริงผมก็ใช้ผมกินมา เป็นปกติแล้วครับ กินมาเริ่มปกติแล้วก็เป็นเม็ดกาแฟทั่วไปครับแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะครับ จะเป็นคั่วกลางคั่ว กลางคั่วเข้มก็แล้วแต่เลือกกันไป อย่างตัวนี้เขาเรียกว่าตัวผมใช้เป็นตัวนี้นะครับเครื่องบด เม็ดกาแฟก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือใช้บดได้ ความละเอียด ใช้ได้เลย ใช้กินทุกวันครับ ก็ใช้บด เม็ดกาแฟแล้วก็หาซื้อเม็ดกาแฟได้ตาม ร้านขายทั่วไปแล้วก็ในออนไลน์ก็เยอะครับทุกวันนี้ แต่ก่อนหาซื้อยากมากเดี๋ยวนี้ก็ ซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หม้อ เขาเรียก moka pot ชง เป็นตัวนี้จะเป็น4 cup นะครับของอะตอมของไทยเรานี่เองฮะ ก็ถือว่าราคาไม่ถึง 1,000 บาท ถือว่าใช้ได้ ชงออกมา กาแฟเข้มข้นโอเค กินง่าย จะให้ดู ส่วนอีกแบบนึงนี่ เขาเรียกว่าอะไรฮะโคบรูป่ะใช่ไหม อย่างเงี้ย ผมก็เพิ่งจะลอง อยากจะลองซื้อมาทำกินดูบ้างนะ คลิปนี้ก็ อาจจะไม่ละเอียดลึกนะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเองมันก็ เมื่อมันซื้อ อันนั้นมามันก็ต้องมี แก้วสำหรับไว้ใส่กาแฟเขาใช่ไหม ก็คือที่บอกเหมือนเดิมก็คือ2แบบ คือแบบชงเอง สำหรับคนที่แบบมีเวลานิดหน่อย ตื่นเช้ามา เนี่ยคือไอตัวเนี้ยคือวิถีชีวิตประจำวันของผมเลยนะครับก็คือตื่นมาก็ต้องชงตัวนี้กิน ชงเป็นกาแฟสดเป็นกาแฟดำอะไรเงี้ยผมกินกาแฟดำอยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็เป็นสำหรับคนที่ กิน ไม่ค่อยมีเวลาชั่วโมงเริ่มรีบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อเป็นตัวนี้ไป มันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับเวลาเราออกไปเที่ยวท่องเที่ยวไปแคมป์ไปอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะฮะ เรามาลองมาดูกันเลย ตัวนี้เขาบอกว่า1กล่อง ซอง35 กรัมนะครับก็คือปริมาณเยอะเลยนะ โอ้เป็นอย่างนี้นี่ นี่ เป็น3ซองใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผมลองทำดูเลยแล้วกัน ก็แกะเขาบอกว่าไง ใส่น้ำ500น้ำหน่อยแล้วนะ ก็งงเหมือนกันมานั่ง ชงกาแฟให้ดูมานั่งทำโคบูหรือเปล่าโอ้ กลิ่นหอมเหมือนกันนะ โหซองใหญ่มากเลยเพื่อน เหมือนอารมณ์เหมือนกินชาเลยครับทำเหมือนกันเลย ก็คือใส่ลงไป ก่อนนะครับ ถูกหรือผิดหรือไงก็อย่าว่ากันนะครับ ก็คือต้องกดให้เหมือนแบบว่าให้ ตัวผงกาแฟเขา ดูดซึม น้ำเข้าไปก่อน ก็คงจะประมาณนี้แหละครับผมว่านะ เราต้องขั้นตอนคงไม่เยอะมาก กาแฟใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาไปเลย ปิดฝาไป ก็ปิดอย่างเงี้ย ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมง เดี๋ยวไปแช่ความเย็นไว้ แช่ที่ตู้ไว้ เช้าก็คงจะได้กิน อันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่รู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไง ต้องลองไปดู แต่ ส่วนตัวผมแล้วก็คือทุกเช้าจะเป็น ตัวนี้เลย ก็คือชงเป็น moka pot กินนะครับ แต่เมื่อกี้กินไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่ได้ชงให้ดู แต่การชงเพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นแล้วนะฮะ มัน การชงก็เหมือนกันทั่วไป เม็ดกาแฟก็ เหมือนกัน ผมก็กินเป็นพวกคั่วกลางครับ คั่วกลางคั่วเข้มแล้วแต่ชอบตัวไหนก็ซื้อมา ทำกินได้นะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ อยากจะมานั่งพูดคุย <laughs> ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
ครับผม จากที่เมื่อวานนี้ผมได้ชง ได้แช่กาแฟโคลด์บรูไปนะครับ ผมก็ได้เอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว ตอนนี้ก็ครบ8ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชิมกาแฟดูนะครับว่าเป็นรสชาติยังไงบ้าง ก็หอมเลยนะ เป็นซอง กาแฟ ชิม สี ชิมนะครับเพื่อนๆ กาแฟยามเช้า ผมว่าได้นะครับ ความเข้มข้นของกาแฟแล้วก็ ว้าว โอเคเลยครับ ลองกันไปทำกินกันดูนะครับเพื่อนๆ สะดวกสบายเหมือนกันครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำมากเลยนะ ถ้าท่านชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ปี 2565 นะครับ ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย